วันคืนล่วงไปมันไม่แน่ ว่าอกุศลกรรมอะไรมันจะพาให้เรานั้นกลายเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่ในความชั่ว มีจิตคิดชั่วมีวาจาไปในทางที่ชั่วมีการกระทำไปในทางที่ไม่ดีคือความชั่ว แล้วมันก็พาให้เรานั้นเสียเวลา เสียโอกาส เสียในสิ่งที่เราเคยตั้งใจว่าเราจะทำความดีแบบนั้นเราตั้งใจทำความดีสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเป็นมรรคเป็นผล ไอ้การที่เราต้องมาเสียเวลากับความชั่วที่เราบังเกิดขึ้นในปัจจุบันอารมณ์ก็ดี หรือผลของความชั่วที่เคยกระทำมาแต่ในอดีตมันตามมาให้จิตใจของเราขุ่นมัวก็ตามที ทั้งหมดเหล่านี้เธอต้องยอมรับนับถือไว้ก่อนว่า มันต้องเกิดกับเรา แต่การเกิดกับอย่างเราที่เรารู้ตัวว่ามันจะต้องเกิดเราจึงต้องพยายามที่จะให้มันไม่เกิด กำลังใจตรงนี้แหละ มันเป็นสิ่งสำคัญที่เธอจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยความเข้าใจด้วยตัวของตัวเอง ว่าทำไมเราจะต้องพยายาม ที่จะหักห้ามหรือไม่ใจของเราหวนคิดในสิ่งที่เป็นความชั่วอีก ก็เพราะถ้าหากว่าเราปล่อยให้ใจของเราเป็นอยู่อย่างนี้ กรรมที่เคยกระทำความชั่วมาในกาลก่อนมันก็จะตามเข้ามา ตามเข้ามาครอบงำจิตใจของเราเสีย ทีนี้ความหวังหรือความปรารถนาของเธอที่อยากจะถึงซึ่งอริยมรรคอริยผล มันก็ช้า พาให้เราต้องเสียเวลาดีไม่ดีมันอาจจะพาเราลงนรกไปซะก่อนก่อนที่เราจะได้มรรคได้ผลก็ได้ นั้นเธออย่าประมาทในกรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทุกขณะจิตนะ พยายามเตือนตนไว้เสมอว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับใครหรอก เรากำลังต่อสู้กับวิบากของเราเอง ซึ่งมันจะตามมารอเราเมื่อไหร่ก็ได้ หากยามนี้เราไม่เข้มแข็งต่อการทำความดี ถึงความดีมันในขณะที่เราตั้งใจทำลงไปมันยังไม่เกิดมรรคเกิดผลแต่เราก็ต้องทำ ทำดีกว่าไม่ทำ เหมือนเธอเจริญสมณธรรมแล้วจิตมันเกิดมีความง่วงเหงาหานอนก็ยังดีกว่าเธอไม่มีจิตคิดจะทำ มันง่วงก็ง่วงไป มันจะไม่ได้อะไรในเวลานั้น เราก็ยังได้ความตั้งใจของเรา คือกำลังใจ ที่คิดอยากจะทำเพื่อจะการ ให้พ้นจากกรรมความชั่วที่กำลังตามไล่เรามา ดีกว่าเราปล่อยให้เราหมกมุ่นอยู่ในโลกีวิสัย อย่างน้อยคำภาวนาของเรา ที่เราได้ตั้งใจภาวนาถึงจะภาวนาไม่ได้เป็นสมาธิอะไรดังที่ใจเราหวัง ยังดีว่าเราอย่าได้นึกถึงพระพุทธเจ้า คำภาวนายังปรารภ ชื่อของพระพุทธเจ้าจะภาวนาว่าพุทโธหรืออิติปิโส สัมมาอะระหังแม้กระทั่งนะมะพัทธะนะโมพุทธายะอะไรก็ตามเถอะ ล้วนแล้วแต่เป็นพระนามหรือสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ตรัส ให้เราได้เจริญภาวนาทั้งนั้น การภาวนาของเราแม้ชั่วคำเดียวหรือประโยคเดียวก็ยังมีผลใหญ่ เราไม่ต้องหวังว่าการภาวนาของเราจะต้องทรงเป็นฌาน ว่าเราจะต้องทรงฌานให้ได้จิตใจของเราจะต้องแจ่มใส จิตใจของเราต้องเห็นนั่นรู้นี่ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดด้วยความอยากของเราไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าอกุศลกรรมมารอเล่นงานเธออยู่ทุกขณะไป เธอจึงพยายามตั้งใจว่าไม่สำคัญอะไรขอให้ใจของเรายังตั้งใจทำความดีหนีความชั่วเอาไว้ ประการแรกคือไม่ตามนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วคือความชั่วที่ทำมา อย่าตามให้ใจเราเศร้าหมอง ประการที่สองก็นึกถึงสิ่งที่จะเป็นความดีที่เราจะทำต่อไป ได้น้อยได้มากหรือมันดูเหมือนว่าเราไม่ได้อะไรก็ไม่สำคัญ สำคัญว่าในความตั้งใจของเราที่เรามีกำลังใจเนี่ยเราได้เริ่มต้นแล้ว เราได้นับหนึ่งของเราแล้ว ส่วนมันจะเดินไปได้มากได้น้อยก็แล้วแต่มันเถอะ ยังดีกว่าเราไม่เริ่มต้นนับหนึ่ง คือก้าวหนึ่งก้าวที่เราก้าวเดินไปยังดีกว่าเรายืนอยู่เฉยๆ